Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. It's never too early.
เจอกันอีกแล้วกับ Poysian คนเดิมนะคะ วันนี้ จะพา บทเรียนภาษาอังกฤษในเรื่องของการซื้อขายสินค้าทั้งในตลาดและก็ร้านค้า มา เล่าให้ฟัง นะคะ ประโยคภาษาอังกฤษในการซื้อขายสินค้าในตลาดง่ายมาก ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ง่ายๆ อันดับแรกลูกค้าเดินเข้ามาคำถามที่เราจะถามลูกค้า หนึ่ง What would you like to buy? What would you like to buy? สอง May I help you? May I help you? สาม What can I do for you? What can I do for you? ซึ่งสามประโยคนี้เป็นคำถามที่ ใช้บ่อยนะคะ อันนี้เราลองไปใช้กันดูนะ แล้วจะทำให้เรารู้สึกว่า จำง่าย พูดง่าย และสนุกด้วยนะคะ จะได้ไม่เก้อเขินกันเนาะ อันนี้คำถามผ่านไป ข้อที่สองอ่า ต่อมา ก็คือ หลังจากที่เราถามเสร็จลูกค้าก็จะตอบเราว่า Yes please ค่ะ ได้โปรด หรือ Of course I am looking to buy a pair of shoes. อันนี้แหละสิ่งที่เราจะต้องจำให้ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า ลูกค้าเขาเลือกสินค้าในร้านทุกอย่างเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินออกจากร้านแล้วทำการจ่ายตังค์พอมาจ่ายตังค์นี่แหละ ลูกค้าจะถามเราทันทีเลยว่า How much is it? How much is it? ราคาเท่าไหร่คะ หรือลูกค้าบางคนจะถามเราว่า How much are they? How much are they? หรือ How much all together? How much all together? เพราะเขาเลือกสินค้าหลายอย่าง เขาก็จะถามรวบรวมทั้งหมดนะคะ ส่วนคำตอบที่เราจะให้ลูกค้าก็คือ It is two hundred baht. It is two hundred baht. หรือเราจะบอกว่า All together are two hundred baht sir. ก็เป็นอันจบ การขายนะคะวันนี้ และ เวลาลูกค้ายื่น สตังค์ให้เราส่วนใหญ่นะลูกค้าเขาจะพูดว่า Here you are. Here you are. หลังจากนั้นเราจัดการทอนเงินให้ลูกค้าเสร็จปุ๊บ เราก็พูดว่า Thank you. Thank you. ลูกค้าก็จะพูดว่า You're welcome. แล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าบทสนทนาลูกค้าหรือพ่อค้าแม่ค้ามีความสนุกสนานยิ่งขึ้น วันหลังเขาจะกลับมาคุยกับเราอีก แล้วเราจะได้ฝึกภาษาบ่อยๆนะคะ ฝากไว้อยากเก่งภาษาอังกฤษ ต้องพูดบ่อยๆ พูดผิดพูดถูกไม่เป็นไร ให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วเราจะใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างเจ้าของภาษาแบบไม่อายเขาเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้เจอกันคราวหน้า สวัสดีค่ะ